ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วครับ เด่น 034 หลุดเนาะครับเนาะ หลุด เลขบ่มาจักตัวเลยครับ ทั้งบนทั้งล่าง 034 หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ หวยลาวก็จักเป็นจังไดเนี่ย หลุดคักหลุดแน่เนาะครับเนาะ ก็มาตามกันต่อครับ ว่าสิเข้าหรือสิหลุด ประจำงวดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ ตามกันต่อเลยครับ เด่นลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับเนาะ กล้องก็บ่โฟกัส เด่น 8 2 1 ครับ ไม่ออก ออกหยังวะ 821 หวยออก 897 เนาะ 6 บวก 8 เป็น 4 821 เด่น เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 8 กับ 1 ครับ วิ่ง 1 ตัวเดียว มาบ่ครับวันนี้ 1 เด่น 8 2 1 เลขจับคู่ จับเอาแต่ชุดเด่น บ่เอาชุดเต็มเด้อครับอันนี้ จับไปหลายๆ มันก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ จับเอาแต่ชุดเด่นเด้อ เข้าก็เข้า บ่เข้าก็หลุด แค่นี้เนาะครับเนาะ 84 86 84 86 16 ครับ เอาส่ำนี้นะครับ เข้าก็เข้า บ่เข้าก็แล้วไปเนาะครับเนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น มีดวงก็ถืก บ่มีดวงก็บ่ถืกเท่านั้นนะครับ 816 416 ครับ คู่โต๊ดเลยครับ เป็นคู่โต๊ด มากะถือว่าดวงดี บ่มากะดวงบ่ดีเนาะครับเนาะ เลขมีส่ำนี้นะครับ สี่คู่ เลขแต้มก็มี 5 6 7 8 9 1 ครับ เลขแต้ม 5 6 7 8 9 1 84 นี่บ่เข้าแต้ม 86 ก็บ่เข้า 67 ฟันธง เน้นคู่นี้นะครับ 16 61 16 61 ครับ 16 61 เน้นสองคู่เท่านี้ครับ 16 61 ครับ เพราะว่าเลขมันเข้าแต้มแค่แต้ม 7 เนาะครับเนาะ เข้าแค่แต้ม 7 แต้ม 2 บ่มี แต้ม 4 บ่มี มีแต่แต้ม 7 ก็เลยเด่น 61 16 61 816 416 หรือว่า 861 461 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขเด่นลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เนาะครับเนาะ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่น 821 ครับ เด่น 821 เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 8 กับ 1 วิ่ง 1 ตัวเดียวครับ วิ่ง 1 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี 84 86 16 16 61 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงก็มี 16 61 ครับ สองคู่ 16 61 เลขสามตัวถ้ามาด้วยกันก็มี 816 416 ครับ นี่ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำแน่เด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ